ษานะครับ ซึ่งผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะได้รับทราบนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับว่า ทางเบื้องทางท่านผู้บริหารนะครับได้เขาได้รู้นะครับว่าปัญหาที่พวกเราเนี่ย ประสบเจอทุกวันนี้ เขาก็ได้ทราบทุกๆอย่างครับแม้โอ่งมังกรในห้องน้ำท่านยังรู้เลยนะครับ ว่าบริหารมีโอ่งมังกรแหมครับ
คลาสสิกเลย
ที่จอดรถไม่พอแหมเขารู้ครับ แต่ตอนนี้
โอ้มันของใจ
กำลังแก้ปัญหานะครับทุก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 อย่างครับปัญหาทุกอย่างเนี่ยกำลังแก้นะครับ
มันเป็นหยิบ
ด้วยด้วยที่ว่า
อ๋อ นี่
ภาคพยัพเราเนี่ยมีพื้นที่จำกัดนะครับในเวียงจิตลินเนี่ยครับซึ่งซึ่งตอนนี้กำลังทำเป็นจะเป็นมรดกโลกนะฮะ
ที่ได้ประวัติ แงะออกมา แงะ ไปใส่นอก
ได้ได้ทราบกันหรือเปล่า ลองเข้าเว็บมหาลัยนะครับ หน้าแรกนะครับ ภาคพยัพเชียงใหม่นะครับ เข้าไปดูครับ โบราณเวียงเจ็ดลินนะครับ ตอนนี้เขากำลังทำใหญ่โตนะฮะของงบประมาณจากรัฐบาลอะไรเงี้ยครับ ซึ่งในนั้นมันก็จะมีข้อกำหนดที่ว่าตึกสูงไปก็สร้างในในเวียงเจ็ดลินไม่ได้นะฮะ แต่ผมขอย้อนกลับเรื่องเดิมเลยนะครับ ท่านผู้บริหารได้ทราบหมดนะครับ ปัญหาที่พวกเราประสบพบเจอ ท่านพยายามแก้ ผมพยายามแก้ เพราะฉะนั้นผมเลยจึงบอกว่ามีปัญหาอะไรใหม่นะครับ หรือต้องการแสดงความคิดเห็นที่จะให้ผม เป็นตัวกลางที่จะสื่อถึงท่านรองอธิการบดีภาคพยัพนะครับ ให้ติดต่อที่ผมได้ส่งเรื่องได้นะครับผม ซึ่งวันนั้นถ้าอาจจะมาพูดด้วยตัวเองก็ได้ปัญหาของท่านนะฮะที่ท่านประสบพบเจอนะครับ หลังจากที่บริหารบอร์ดบริหารภาคพยัพแล้วเนี่ยครับผมได้มีโอกาส สาม เดือนครั้งนะครับ คุยกับท่านอธิการบดีนะครับ ว่า เราเนี่ยมีปัญหาอะไรที่ภาคพยัพมทล้านนาส่วนใหญ่ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ในการประชุมครั้งนั้นนะครับ ท่านผู้บริหารครับเขาก็จะประชุมเป็นวาระของท่านนะครับ แล้วท่านก็จะถามเสียงสะท้อนจากเด็กว่า เด็กมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ กับประเด็นนี้